ชิดทางนู้นเลยชิดทางนู้น
พี่ปอไปไกลๆเอ้ยไม่ใช่
ไม่เอารูปคู่
พี่ปอเป็น
ถ่ายได้ให้5 บาท
โอ้ย5 บาทเองนะ
เอามา
อ้าปากทั้งคู่ อ้าปากทั้งคู่ด้วย
มือเปิดอ่ะ คุณอาอะไร
อ๋อเมื่อกี้นี่ไปเช็ดเสื้อเนสเหรอมือเปิดน่ะไปกอดคอน่ะ
นั่นไง
ยังไม่เห็นนอนอิ่มเลย
เอาเมื่อคืนนี้นอนดึกเหรอลูก
แสดงว่านอนแล้วไม่ได้กินนะดิ
4 ทุ่มก็นอนแล้ว
แต่มันยังไม่อิ่ม ร่างกายมันสะสม
วันนี้มันนอน
กินวิตามินบ้างไหมอะลูก
เช้าอีกอะ
กินวิตามินอะไรบ้างไหม
วิตามินซี
อ้าวไม่มีกระเป๋าเย็บเหรอ มีด้านนี้อ๋อคือล้วงทะลุด้านนู้นไง ไม่มีแต่อันนี้
นี่เราใส่ของฝั่งนี้ไงแต่เรารู้มันจะฝั่งนี้
เฮ้ยถือไว้เลยแอคภาพเลย
ทะลุจริง
ช่วยรู้จริงอะไรจริง
ทะลุจริง
เอาพอละลูก
ทำไมหนาวอ่ะ
ๆเออหนาวหนาว
ไหนว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วไง
เขาบอก ไม่เขาบอกมันมีอะไรนะความกดอากาศเย็นจากให้ความกดอากาศต่ำจากจีนอะไรมา ถึงวันที่22ถึงพรุ่งนี้
เราต้องขอบคุณจีนนะ ถึงพรุ่งนี้เอง
ใช่
จะเยอะนะ
รอถึงรอนานนะ40 กว่า
อะไรนะ
40 กว่า
อยู่ไหนนะ
ปีเนี้ยบอกจะรอถึง40 กว่า อยู่ได้ไหม
วาย
อยู่ไม่ได้
ฟังไปอยู่เกาหลีดีกว่า อยู่เกาหลีก็ร้อนกว่า
ร้อนพอกับเมืองไทยเกาหลีอะ
อันนั้นก็ได้
แอบดู
อยู่ห้องแอร์ก็ได้
เปลืองไฟ
ไปแอบไปนั่งเล่นในเซเว่นก็ได้ เออาเข้าเซเว่นเออาเข้าเซเว่น
เข้าห้างดีกว่าห้างนั่งบินไปห้าง
นี่ก็ไปอยู่ในห้างไง
เออเข้าห้าง
เออ
สรุปว่าเข้าห้างอ่ะเปลืองกว่าจ่ายค่าไฟอยู่ห้องอีก
ดีเลยจะได้หาเรื่องไปห้างบ่อย
เพราะถ้าเข้าเซเว่นมันก็ต้องซื้อของเอาเดินห้างมันไม่เสีย
ๆงั้นก็ จะได้หาเรื่องเข้าห้างบ่อยๆเหมือนกัน แต่อากาศมันเหมือนจะตกเนาะแต่มันก็ไม่ตกมันบอก
อืม อืม
มีใครมายังคะ
อืม
หนูคนเดียว
พี่โอพี่รอนยังไม่มาหรอ
อืม
ยัง
เป็นไปได้เยี่ยง ไรมิ
เที่ยงมันยังไม่เที่ยง
ลาก่อนกัน สวัสดีค่ะ
พี่กุ๊กตื่นยังพี่กุ๊กอ่ะพี่ยาสวัสดีค่ะ
เราพอกันเลย
อะไร
เอาห้อง
พี่ยามาฝั่งนี้ดิแสงดีฝั่งเนี้ย
อ้าวพี่ดา
ไม่ได้โดดพักเที่ยงอย่าบอกว่าโดดเดี๋ยวเข้าคลิป แถวแกไม่ลดเลยนะเนี่ย
เข้าไปแล้วล่ะพี่ยะ
มา
แหมเฮ้ย
แหมเอ้ยมันพักเที่ยงเฮ้ย
มันช้า มันช้าไปแล้ว
ตู่ก็ทำไม
ฮะ
งานสอบเป็นไงบ้างเมื่อเช้า
โอ้ ไม่ต้องพูดถึง
ให้มันผ่านไปใช่ไหม
ให้มันผ่านไป
ใครอะเดินผ่านมาอู้ผู้บ่าวไหน
พ่อไง อุ้ย
แย่งซีนมากเลยพ่อพ่อแย่งซีนมาก
แล้วพักทุกคนก็ถ่ายพ่อไป นึกว่าเด็กไง นึกว่าเด็ก
มี หล่อมากตัดผมใหม่ใช่ไหมพ่อ
แบบ high definition
นึกว่าเด็ก 18เดินผ่านสวัสดี
High definition
ฟูไฮ
ค่ะ
โอ้ high ก็ high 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 high
คมชัด ไม่เห็นตีนกาด้วยระบบใหม่
ใช่
พ่อมาดูเลย
<laughs> พอไม่ได้ยิน
ปะ
ไม่จริง
ไม่เอา
โทษไป
นี่เว้นช่องไว้ให้เพื่อกล้องเทพเลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณที่สุด เดี๋ยวกระโดดหอมแก้มเลย
ยักษ์ถ้าผมบางบอกนะ
นี่ไม่บังหรอกพี่
ได้เราได้ทุกรูนะพี่ยะนะ
ช่วงนี้อารมณ์ไม่มี
ตัดฟิวเลยอ่ะ จะได้หน้าเล็กๆไง
วันนี้ตื่นยัง ยังไม่ตื่นเนาะ
ตื่นแล้วรอบนึง
แล้วนอนต่อเหรอ
ตื่นเร็วนี่นาฬิกาปลุก อยากเปี้ยงเลยเนี่ย
ต้องนอนยาวๆนะตื่น10 โมงทีเดียว
ถ้านอนน้อยอย่างนี้นะเวลาตั้งกระปุกนะต้องเอาคันไดกระปุกไว้ไกลๆอ่ะ
อ๋อ
ถ้าวางใกล้นี่มีสิทธิ์ไม่ตื่น
กระปุกปุ๊บฮัลโหล วันนั้นอะ
อะไร
เมื่อวานอะ ที่พี่เล่าให้ฟังอะแล้วกระปุกดังปุ๊บฮัลโหล แล้วหลับต่อ
โทรศัพท์มาสิ
สัญญาณตอบรับ
ไหนบอกว่าติดอยู่เรียบทางด่วนไง เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คันนิ้วชี้อ่ะ
จะถูกหวย
แล้ว
จะได้ตังค์
ไม่เกี่ยวแล้ว
เอาจริง เดี๋ยวจะรวยแล้วจะรวย
สั่ง
ชี้สั่งไฟฟ้าดิ
คืออะไรคะ
จะได้เป็นคุณนายแล้วจะได้ชี้สั่งคนนู้นคนนี้
อีก2-3 วันก็ได้ตังค์
ชี้เนี่ยบอกว่าเอาตังค์มา100อะไรเงี้ยเขาลงให้เลย
ไม่มันคันมาแบบ
ถ้าเน้นไม่เชื่อมันก็คงไปขี้กากอะไรสักอย่าง
เออไปซื้อยา
จำเดือนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อุตส่าห์บอกแล้วเออว่ามันดีนะมันนู่นนี่นั่นก็ไม่เชื่ออีก
แล้วก็คันอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่หรอกเรื่องเป็นที่กาก
เออก็ไม่เชื่อก็บอกดีๆก็ไม่เชื่อ
บอกเนี่ยล้างมือทุกครั้งเลยนะ
ก็นั่นไงก็บอกแล้วว่าไม่
ล้างมือแล้ว
ไหนบอกในล้างมือทุกปีนะ
ก็บอกว่าจะรวยจะดีไม่
เน็ตล้างมือทุกครั้ง ปีละครั้งว่ะ
เหมือนไบร์ทวันนั้นที่เรื่องไอ้ไฝอะไรสักอย่างนั้นอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ก็บอกว่าดีๆนี่ก็บอกพูดมากว่ะ
รักแร้ตัวเองตอนเวทีไงมันเลยคัน
ข้างซ้ายล้วงเว้ยมั่วอะไรฟ้ามึงไปดูจริงปะนี่
เออก็ใช้
มึงมั่วปะเนี่ยเออมึงไปดูปะเนี่ยมึงไปดูไหมนี่
ทำไมถึงรู้ว่าใช้ด้านซ้าย
ไปยก
อ้าวยกแขนขึ้นพี่ก็มอง อะไร
โอ๊ยเป็นมุกจะเอาอะไรนักหนาวะ
พี่ดูนะ พี่ดูนะ
เมื่อวานวูดดี้ก็ฉาย
ใช่ ตอนล้วงจุกกะแล
วูดดี้อะ
ล้วงจุกกะแลถ่ายเห็นชัดๆเลย
พ่อแล้วรอบ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายเอาโดนๆเลยนะ เอาตรงกลางเลยนะปลายเต็มๆเลย มันรอบสุดท้ายแล้ว เออ นั่นแหละ เอายาวๆเลยรอบสุดท้ายแล้วหนัก
ไม่เอาแบบ5 นิ้วที่เอา2 นิ้ว
ๆ เออ จัดหนักเลยเป็นวันสุดท้ายแล้วจัดหนัก
ปาดตั้งแต่หน้าผาก
สวยวันนี้แป้งรูปหลบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แป้งไม่ผิดพี่ผิดเอง
ๆใบบอกว่าเล่นไม่มืดก็สวยนะ
มืดคนเดียวเนี่ย
ก็ถอดแว่นดิคะคุณ
ไปซื้อมายังเหรอแว่น
ยัง พ่อลืมแล้วพ่อพูดอะไรพ่อลืมแล้ว คนแก่
ไม่อัดไว้ มีคนอัดไว้อยู่นี่
นี่ไงมีอยู่ในนี้น่ะ
เอาเราเล่นเปลืองตังค์
เก็บตังค์ไว้
ค่อยขายนั่นแหละแค่ใหญ่กันเฉยแค่มีกรอบสีขาวเฉย
พี่ดาขายได้บ้างเนี่ย
นั่งเงียบเลยนี่ป้าดาตั้งแต่
ตากล้องมือใหม่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมือสั่น
เดี๋ยวมือสั่น
เดี๋ยวกล้องสั่น
เขากั้นลมหายใจนะ
เอ็กให้ป้าดา
ป้าแกสะใจมาก
ยืนเต้นท่ายืนให้เขายิ้มให้สวยๆยิ้มให้พี่ดาหน่อยสิ จะได้ไม่สั่น เอานี่เรียกเขาเตะให้แล้วเร็ว
พ่อไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ก็ต้องหลบรถอะสิ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่หลบเดี๋ยวพ่อก็แค่
ไม่หลบอะไรล่ะ ไม่หลบ
พ่อหักไปทางเน็ตอะพ่อ
เน็ตก็ไม่หลบใช่ไหม
ๆพ่อต้องมีความสามารถ
พี่โชคพี่โชคเอาตัวขวางให้หน่อยขวางรถให้หน่อย
โอ้ยรถนี่เนททาแป้งใส่รถด้วย
อ่ะนั่งต่อไป
พ่อ
เก่งมาก
แหมช่องตั้งกว้างจะไม่ผ่านได้ไง
แต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็นเน็ตขับ ทุกคนจะกระโดดลง
โอ้ยทำไมเด็กก็สุดยอด
แม่
เนทอะเฟี้ยวมากเลยเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างเงี้ยขับรถ
ไม่เน็ตไม่ถนัดชนคนเน็ตถนัดชนแค่พวกเสาพวกฟุตบาทพวกอะไรเงี้ย
เออชนคนไม่ค่อยเป็นชนแต่เสาของฟุตบาทเนี่ยเอา
เลขขึ้นไหมอ่ะมีเลข
อ่ะโอ้ไปซื้อยาให้น้อง
เนทเดี๋ยวพี่จะซื้อยามาฝาก
อะไร
ต้องปรึกษาพี่ยิ่งยงแล้วล่ะ
อะไรวะ
เน็ตขับ
เขาบีบแกนั่นแหละฟ้า
บีบแตรไม่ใช่บีบแตร
บีบแกบีบแกบีบแกบีบใส่แก
บีบตรงไหนฟ้า